การเผยแพร่สื่อลงโลกโซเชียลนะคะโดยเฉพาะสื่อที่ไม่ใช่ข่าวจริงล่าสุดทางด้านของอสเทพาค่ะได้มีการลงพื้นที่นะคะไปหา ชายวัยรุ่นคนหนึ่งค่ะที่มีการโพสต์ข้อความลงบนโลกโซเชียลนะคะด่าทออสในพื้นที่อำเภอเทพา ว่าไปจับกุมยาเสพติดทำนองว่ามีการกล่าวนะคะว่าอสดังกล่าวเนี่ยเป็นการจับกุมหรือว่าเป็นการจับกุมยาเสพติดที่เกินกว่าเหตุล่าสุดเรื่องนี้ค่ะทางด้านของท่านนายอำเภอค่ะไม่อยู่เฉยนะคะบุกไปที่บ้านของชายวัยรุ่นคนดังกล่าวค่ะเพื่อสอบถามข้อมูลที่มาที่ไป ว่าข่าวหรือว่าข้อมูลที่โพสต์ลงไปในโลกโซเชียลเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ซึ่งจากกรณีที่เจ้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะคะนำโดยนายสมศักดิ์ชูศรีปลัดอำเภอพร้อมกำลังสมาชิกอสชุดปฏิบัติการหน่วยเฉพาะกิจเหยี่ยวดำวางแผนล่อซื้อยาเสพติดจากนักค้ายาบ้าในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลท่าม่วงอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาได้สามคนพร้อมของกลางยาบ้ารวมแปดร้อยเม็ดเมื่อวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาที่เรามีการนำเสนอข่าวกันไปจำได้ไหมคะแต่ปรากฏว่าหลังจากที่ข่าวนี้ปรากฏออกทางสื่อโดยเฉพาะสื่อโซเชียลค่ะได้มีชายวัยรุ่นคนหนึ่งโพสต์ต่อว่าและก็กล่าวหาอสในพื้นที่อำเภอเทพาทำนองว่าอสเทพาเล่นยาทั้งนั้นเที่ยวดันมาจับเพื่อนเขาและปัสสาวะยังสีม่วงอีกด้วยแม่เรื่องนี้พอข่าวออกไปค่ะท่านปลัดก็บอกว่าทำให้อสเทพาเสียหายเพราะว่าถูกสังคมมองในแง่ลบว่าอสไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดโดยเฉพาะอสชุดที่ไปจับกุมแล้วก็ตั้งใจทำงานเพราะว่าหมดกำลังใจเพราะว่าโพสต์กล่าวหาแบบลอยๆแบบนี้เนี่ยมันไม่เป็นความจริงค่ะล่าสุดทางด้านปลัดอำเภอพร้อมด้วยกำลังสมาชิกอสและก็ชุดปฏิบัติการหน่วยเฉพาะกิจเหยี่ยวดำค่ะเรียกว่าตามกันไปที่บ้านของชายวัยรุ่นคนนี้นะคะซึ่งอยู่ที่ตลาดเทพาเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงถึงการที่โพสต์ต่อว่าอสและก็ขอข้อมูลค่ะว่ามีอสคนไหนบ้างที่เล่นยาและก็ให้ระบุตัวตนมาเลยเพื่อจะได้ดำเนินการทางวินัยและก็ทางกฎหมายทันทีโดยไม่มีการละเว้น โดยปรากฏว่าหลังจากที่เดินทางไปที่บ้านของวัยรุ่นคนนี้นะคะก็พบว่าวัยรุ่นคนนี้กำลังนอนพักอยู่ในห้องนอนค่ะจึงให้ผู้ปกครองเรียกออกมาพบกับเจ้าหน้าที่ค่ะเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วก็ยังพบว่าในห้องนอนนะคะมีน้ำใบกระท่อมอยู่ด้วยซึ่งวัยรุ่นคนนี้ก็ยอมรับค่ะว่าตัวเองเนี่ยดื่มน้ำใบกระท่อมเข้าไปจริงๆ แล้วก็จากการสอบถามวัยรุ่นคนนี้ก็บอกค่ะว่ายอมรับว่าที่โพสต์เนี่ยโพสต์จริงค่ะแล้วก็โพสต์ไปด้วยความคึกคะนองเพราะว่าตัวเองเนี่ยเห็นเพื่อนๆนะคะในพื้นที่เนี่ยพูดต่อต่อกันมาก็เลยโพสต์ตามไปเรื่อยเปื่อยเมื่อถามว่าเพื่อนคนไหนล่ะที่บอกและที่รู้ว่าอสคนไหนเล่นยาเนี่ยให้บอกมาหน่อยได้ไหมมายืนยันหน่อยได้ไหมว่าเป็นอสคนไหนเพื่อจะได้เอาผิดดำเนินการทางวินัย ปรากฏว่าไม่สามารถบอกได้แล้วค่ะว่าเป็นเพื่อนคนไหนหรือว่าชี้ตัวยืนยันอสคนไหนที่บอกว่าเล่นยาหรือว่ามีการพฤติกรรมดังกล่าว โดยวัยรุ่นคนนี้ก็ได้แต่อ้ำอึ้งอ้ำอึ้งค่ะไปไม่ถูกแล้วก็บอกว่าลบโพสต์ไปแล้วไม่ได้แบบอะไรเลยก็แค่โพสต์ขึ้นมาตามเพื่อนเฉยๆซึ่งทางด้านคุณสมศักดิ์ชูศรีปลัดอำเภอเทพาค่ะก็ได้ให้ชายวัยรุ่นคนนี้นะคะไปขอโทษอสเทพาค่ะที่ปฏิบัติงานอยู่ที่ฐานปฏิบัติการทั้งห้าฐานรวมทั้งขอโทษอสทั่วประเทศและก็บอกว่าสำนึกผิดกับสิ่งที่โพสต์ลงไปซึ่งเจ้าที่อสก็ให้อภัยและก็ตักเตือนนะคะว่าอย่าทำแบบนี้อีกซึ่งคณะปลัดอำเภอเทพาเปิดเผยนะคะว่าเจ้าที่อสเทพาทุกคนเนี่ยตั้งใจปฏิบัติหน้าที่โดยเฉพาะเรื่องการปราบปรามยาเสพติดท่ามกลางความเสี่ยงและก็อยู่ในพื้นที่อำเภอชายแดนของจังหวัดสงขลาค่ะแต่ปรากฏว่าข่าวที่มันออกมาจากสื่อที่มีการโพสต์ลงโซเชียลโดยที่ไม่เป็นความจริงเนี่ยท่านบอกว่ามันเป็นการทำลายภาพลักษณ์และก็กำลังใจคนทำงานอย่างอสในพื้นที่แล้วก็เตือนไปถึงวัยรุ่นค่ะว่าหรือผู้ใช้โซเชียลอย่าโพสต์อะไรที่มันไม่เป็นความจริงหรือว่ามีอคติส่วนตัวเบื้องต้นก็เพียงแค่ให้น้องคนนี้นะคะไปขอโทษอสเทพาทั้งหมดและให้ผู้ปกครองนำตัวไปบำบัดสิบห้าวันเนื่องจากพบว่าน้องเนี่ยเสพน้ำยาใบกระท่อมนะคะที่ซุกซ่อนอยู่ในห้องนอนด้วยค่ะ